สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Naraichong Channel นะครับ EP นี้ก็ขอเล่าเรื่องธุรกิจแล้วกันนะครับ ขอเป็น EP ที่แบบว่ามาเล่าเรื่องของคนประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็มีแนวคิดเล็กๆ น้อยๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ เป็นแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ คือคนที่ประสบความสำเร็จนี่ก็มีหลายด้านหลายศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่หลักๆเลยที่เขาประสบความสำเร็จให้เราเห็นเพราะว่าเขาลงมือทำใช่ไหมครับ เราไม่เห็นคนประสบความสำเร็จนะอ่านหนังสือเยอะๆแล้วประสบความสำเร็จใช่ไหมครับเขาอ่านหนังสือแล้วเขามาลงมือทำแล้วก็ทำจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับ เราถึงเห็นความสำเร็จของเขาในทุกๆวันนี้ใช่ไหมครับ เราไปอ่านชีวประวัติของใครหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้นะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบากมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กว่าที่เขาจะมาสำเร็จให้คุณดูได้ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถอดบทเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงได้สำเร็จนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับไป้าย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีหน้างานอัปเดตนะครับ ก็ขอมาเล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังแล้วกันนะครับ EP ที่แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังไปแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้มาทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ มนุษย์เงินเดือนอย่างผมนะครับ เหมาะกับการทำอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปคลิกดูกันได้นะครับ EP นี้ผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องของคนสำเร็จให้ฟังนะครับ ว่าคนสำเร็จนี่เขาไปทำยังไงมายังไงเขาถึงสำเร็จนะครับ ถ้าเราอยากสำเร็จเราไปทำวิธีเดียวกับเขาเราก็จะมีโอกาสสำเร็จเหมือนเขานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายนะครับ ที่ผมมานั่งเล่าให้ฟัง แต่ผมพยายามเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ เพื่อให้ผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับคำว่าประสบความสำเร็จในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนมีเป้าหมายที่ทำไปแล้วต้องประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ บางคนมีเป้าหมายแค่มีเงินล้านก็สำเร็จแล้ว บางคนมีเป้าหมายแค่ว่า สามารถมีรายได้เดือนละ 30,000 เข้าทุกเดือนฉันก็ประสบความสำเร็จแล้ว ก็คือคำว่าสำเร็จแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขอเว้นไว้ในฐานะที่เข้าใจนะครับ แต่สิ่งที่คนสำเร็จทำเลยก็คือ1นะครับ การศึกษาหาความรู้เยอะๆนะครับ ก็คือลงทุนในตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ การดู YouTube นะครับ ฟังคนสำเร็จเล่าประสบการณ์นะครับ หรือว่าขวนขวายหาประสบการณ์ในเรื่องต่างๆ โดยวิธีไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถเอาความรู้นะครับ เข้ามาอยู่ในหัวตัวเองได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือการศึกษาหาความรู้นะครับ แต่จริตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างให้ผมไปนั่งอ่านหนังสือเป็นวันเนี่ยผมก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมไปนั่งฟัง audio book นะครับ ผมนั่งฟังได้ทั้งวัน หรือให้ผมไปนั่งดู YouTube เนี่ยผมก็สามารถนั่งดูได้ทั้งวันนะครับ แต่ถ้าอ่านหนังสือก็คืออ่านได้แค่วันละครึ่งถึง1ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ คนที่ศึกษาเยอะๆก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างเช่นบรรณารักษ์เขาอยู่ห้องสมุดทั้งวันทั้งคืนนะครับก็อ่านหนังสือเยอะมากๆ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นคนที่รับความรู้เข้ามาเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรับความรู้แล้วเราก็ต้องเอาไปลงมือทำนะครับ อย่างเช่นผมอ่านหนังสือเรื่องการตีกอล์ฟนะครับ ในโลกนี้มีหนังสือเรื่องการตีกอล์ฟ1,000 เล่ม ผมอ่านทุกเล่มจำได้ทุกหน้าทุกบรรทัด ถามถึงหน้าไหนผมรู้หมดนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยลงสนามไปตีกอล์ฟเลยอ่ะ คุณคิดว่าวงสวิงผมจะได้ไหม ผมจะตีได้ไหมกล้ามเนื้อผมจะยืดหยุ่นไหมผมจะวางขาได้ถูกจุดไหมในเมื่อผมไม่เคยลงมือทำแต่กลับกันคนที่ไปลงเรียนกับโค้ชสอนกอล์ฟนะครับก็เรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกตีไปด้วยนะครับสองคนนี้นะครับใครจะตีกอล์ฟได้เก่งกว่ากันนะครับแน่นอนก็ต้องเป็นคนที่ฝึกตีนะครับเขาอาจจะเสียเงินเรียนแค่ 2-3 พันบาทใช้เวลาเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ตีไปด้วยแต่เขาต้องสำเร็จมากกว่าคนที่นั่งอ่านแต่หนังสืออย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณอยากว่ายน้ำเป็นคุณอ่านหนังสือเป็นพันเล่มแต่คุณไม่กระโดดลงสระจ้างให้คุณก็ว่ายน้ำไม่ได้นะครับอย่างเช่นผมนะครับไปตามซื้อหนังสืออสังหาริมทรัพย์ทั้งชั้นมาเลยโรงเรียนทุกคอร์สที่มีครูสอนเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายแต่ผมไม่ลงมือหาที่ดินผมไม่ลงมือเขียนผังโปรเจกต์ผมไม่ลงมือทำผมไม่สร้าง แล้วผมจะสำเร็จไหมครับหรือว่าผมอ่านแค่หนังสือทั้ง shelf ดู YouTube ทุกช่องแล้วผมก็รวยได้ก็ไม่ใช่นะครับผมก็ต้องไปลงมือทำนะครับพอผมไปลงมือทำนะครับผมก็ได้เรียนรู้นะครับอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรลดอะไรควรเพิ่มอะไรที่ทำแล้วผิดพลาดอะไรที่ทำแล้วทำให้ขาดทุนผู้รับเหมาแบบนี้ดีผู้รับเหมาแบบนี้ไม่ดีวัสดุอุปกรณ์ตัวไหนดีไม่ดีมันทำให้เกิดการเรียนรู้ทุกอย่างนะครับทำไปมี connection ธนาคารเข้ามามี connection ร้านค้าเข้ามามี connection ผู้รับเหมาเข้ามามี connection ลูกค้าเข้ามาทำให้เราได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นทำให้เราเกิดการฝึกฝนประสบการณ์ในการสร้างบ้านเพิ่มขึ้นทำให้เราขายเก่งมากขึ้นทำให้เรายิง ad Facebook เป็นนะครับทำให้เรามีความรู้สามารถมาพูดลง YouTube ได้เห็นไหมครับว่าการปฏิบัติเนี่ยมันมีผลมากมายแค่ไหนผมรับความรู้เข้ามานะครับทำให้ผมมีความรู้แล้วผมเอาความรู้ไปลงมือทำระหว่างทำผมก็ฝึกฝนประสบการณ์ไปด้วยทำให้ความรู้ที่ผมได้รับมาแล้วผมเอามาฝึกฝนเนี่ยทำให้ผมรู้จริงมากขึ้นเชี่ยวชาญมากขึ้นชำนาญมากขึ้นนะครับถ้าผมอ่านอย่างเดียวแล้วผมไม่เอามาทำนะครับแป๊บเดียวมันก็ลืมอย่างเช่นวิชาเคมีฟิสิกส์เนี้ยเราอ่านอย่างเดียวเพื่อไปสอบวันหนึ่งที่เราไม่ได้อ่านไม่ได้ไปสอบแล้วเราก็ลืมใช่ไหมครับแต่นี่ผมอ่านแล้วมาทำนะครับทำวนมันอยู่งั้นแหละทำมันจนเกิดความชำนาญเกิดความเชี่ยวชาญนะครับผมก็ไม่ลืมนะครับมันก็อยู่ในเส้นเลือดผมแล้วนะครับให้ผมเดินไปพูดตอนนี้ว่าการทำบ้านขายเริ่มต้นยังไงจบลงยังไงผมพูดได้หมดนะครับทำให้ผมเกิดความชำนาญในจุดนี้ผมก็สามารถเอามาเล่าให้คุณฟังได้นะครับผมก็สามารถไปถ่ายทอดได้นะครับฝึกฝนไปก็ทำให้รู้นะครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จจากการลงมือทำนะครับทีนี้พออยากไปต่อยอดให้มันประสบความสำเร็จเป็นพันล้านหมื่นล้านอันเนี้ยก็ต้องไปหาแนวทางเพิ่มเติมนะครับก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่นะครับว่าจะขยายธุรกิจยังไงนะครับไปเรียนรู้จะไป take course ลงคอร์สเรียนอ่านหนังสือศึกษากับผู้เชี่ยวชาญอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาลงมือทำนะครับให้มันสำเร็จไปถึงขั้นนู้นนะครับตอนนี้เป้าหมายก็คือใช้หนี้ให้ทางบ้านหมดตอนนี้ก็หนี้หมดแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็อยากประสบความสำเร็จอยากเป็นคนรวย ก็ต้องไปศึกษาอีกว่าทำไงนะครับธุรกิจเราถึงจะเติบโตได้มากกว่านี้ทำไงเราถึงจะสร้างร้อยหลังได้ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องโครงการจัดสรรแล้วก็มาลงมือทำก็พัฒนาไปจนกว่าจะเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญไปอย่างนี้นะครับจนกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่เป้าหมายตั้งไว้นะครับหลักๆก็มีแค่2วิธีนะครับที่คนสำเร็จเขาใช้กันก็คือศึกษาหาความรู้นะครับวิธีไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องแค่การอ่านหนังสือนะครับแล้วก็มาลงมือทำนะครับลงมือทำก็ต้องทำบนความเฉลียวฉลาดด้วยนะครับว่าทำอะไรดีทำอะไรไม่ดีนะครับอะไรที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ไม่ควรทำอีกนะครับคุณจะไปทำธุรกิจอะไรก็ได้นะครับบางคนลงเรียนเป็น10คอร์ส20คอร์สนะครับก็ไม่ไปลงมือทำก็ไม่เกิดผลบางคนไปลงเรียนคอร์สขายของออนไลน์นะครับแล้วก็กลับมาหาสินค้าแล้วก็ไปโพสต์ขายไปยิง ad ขายตอนนี้ก็ร่ำรวยนะครับจากการขายของออนไลน์เห็นไหมครับคนเรามันต่างกันแค่ว่าไปเรียนมาแล้วมาทำไหมนะครับบางคนเรียนเป็น10ก็ไม่มาทำบางคนเรียนคอร์สเดียวก็มาทำเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับว่าทำไมคนเราถึงประสบความสำเร็จนะครับคนที่ประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับคุณก็ต้องยอมทำสิ่งใหม่ๆนะครับไปศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับออกจาก comfort zone ของคุณนะครับศึกษาแล้วก็มาลองทำดูนะครับคุณถึงจะเข้าใกล้คำว่าประสบความสำเร็จนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมาเสี่ยงแบบผมนะครับไม่จำเป็นต้องเอาเงินแสนเงินล้านไปลงแบบผมนะครับคุณอาจจะเริ่มต้นจากการขายของออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะครับถ่ายรูปโพสต์ขายนะครับพอมีออเดอร์เข้ามาคุณก็ไปซื้อต้องไปส่งให้ลูกค้านะครับอาจจะเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วค่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยนะครับมีเงินก็เริ่มสต็อกของนะครับก็ขยายตัวไปตามความเหมาะสมตามศักยภาพของเรานะครับที่เราทำได้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอยากให้ศึกษาเยอะๆแล้วก็ลงมือทำนะครับวันนี้ก็เป็น2เคล็ดลับความสำเร็จที่ผมเอามาฝากกันนะครับถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ